วันนี้เรามีเป็น Honda นะครับ CR-V ปี สองพัน เพื่อนๆ Manual Change นะนะห้ารูแล้ว สวยมากๆนะ Auto ด้วยนะครับ ทะเบียนสวยด้วยนะเพื่อนๆนะ สี่สี่ให้ไปด้วย ไม่ถอดขายแยกด้วยเพื่อนๆ ใจสุดๆฮะ
นี่รวมกันเราได้แปดนะพี่
จริงเหรอฮะสี่สามสิบสอง
ใช่ครับ สองบวกบวกห้าเป็นสิบเจ็ด
สิบเจ็ด หนึ่งเจ็ดเป็นแปดเฮ้ย
เงินทอง
สุดยอด คิดบวกฮะ
ได้บวกครับพี่
สุดยอดครับผม ตัวอักษรก็ดีด้วยนะครับ น้องหญิงวิ่งไปหาเงินนะห้าบวกสี่ก็เป็นเก้า สองตัวหน้าก็เป็นแปดบอกเลยว่าแค่เลขทะเบียนก็สุดเฮงแล้ว ให้ไปด้วย คิดได้นะ
สุดยอดครับ
ครับผม คิดบวกครับ
ได้บวก
ครับผมอ่ะมาดูพร้อมกันเดี๋ยวจะเย็น <laughs> เพื่อนนะนะครับ ของแต่งเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะ มีล้อแม็กให้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นบันไดเหยียบนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือมี rack หลังคาสวยๆด้วยนะครับ การ์ดบังแดดเป็นตัวนอกด้วยนะครับ ไม่ใช่ตัวในไทยนะครับ สีสันสีดำสวยเงางามเพื่อนๆนะ แล้วก็แอบมีกันชนหน้ากันชนหลังเป็นคิ้วนะครับสแตนเลสให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่อลูมิเนียมนะ สวยมากๆเลย แล้วก็มีกล้องหลังด้วยนะครับรถสวยอะจริงๆนะครับแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ แล้วก็ยางอะไหล่นะครับยางญี่ปุ่นจ๋าอยู่เลยเพื่อนๆนะครับคันนี้ก็เหมาะกับการสะสมนะหรือจะเป็นแคมปิ้งก็แล้วแต่เพื่อนๆดูเลยฮะดูสแตนเลสดูบันไดเหยียบเลยฮะ หืมสวยจริงอะนะครับมืดแล้วทันไหมเนี่ยทันอยู่เนาะ ไฟหน้าก็ยังสวยงามอยู่นะครับ ยังไม่เหลืองนะครับ ยังไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ สวยจริงๆ ภายในดีกว่าน้องนิวเดี๋ยวจะเย็นซะ นะครับ ภายในก็ถือว่าเรียบร้อยนะนะครับ แผงประตูข้างก็สวยสะอาดนะครับกำมะหยี่เอยอะไรเอยเนี่ยก็ยังเรียบร้อยอย่างมากๆนะครับ แล้วก็บันไดเหยียบสติกเกอร์ แล้วก็เบาะกำมะหยี่ เพื่อนๆยังสวยสะอาดอยู่ทุกตัวเลยนะครับ ไม่บุบสลายเลย ขอฟังเสียงสักนิดนึง โอ้โห สตาร์ทติดชึ่ง ตกใจช้าไปปะเนี่ย เอ บี เอส Airbag ด้วยนะครับ แล้วก็กระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับ และกระจกข้างไฟฟ้าด้วย ไปดูฝั่งนู้นกัน แผงข้างประตูก็สวยสะอาดนะ ทุกบานเลยนะครับ ซอกมุมเดิมนะครับ แล้วก็เป็น เอ บี เอส Airbag คู่ด้วยนะครับ สวยๆเลย หน้าจอเป็น Android ด้วย
Android ครับพี่
นี่ครับผมนี่ลายไม้ ตัวนี้สามารถพับลงได้ แล้วก็ยกขึ้นได้ วางแก้วน้ำวางสัมภาระพนักแขนนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้อยู่เบาะก็ยังสวยสะอาดทุกตัวกำมะหยี่ ผ้าหลังคาก็ยังสวยนะ ถือว่าใช้ได้เพื่อนๆ แสนกว่าบาทอ่ะเพื่อนๆเอ๋ยนะครับแผงประตูที่สวยทุกบานนะ อันนี้ที่ใส่แล้วเขียบบุหรี่ป่ะฮะ
ใช่
ของวางแก้วน้ำก็ได้นะครับ แล้วก็เบาะด้านหลังคู่หน้าดูเดี๋ยวเพื่อนๆ ยังไม่มีขาดเลยอ่ะ แถวที่สองก็ยังสวยงามนะครับพนักแขนลงคู่เลย เก็บทีละได้ไหม
ได้
อ่า เห็นว่าเรามีสองอันนะ โอเค ขอดูท้ายสักนิดนึง ไฟก็ยังไม่มีแตกนะครับ ว่าไงครับน้องนิว
นี่เป็นของจริงครับพี่
อ๋อ ก็คือเปิดตัวนี้ก่อนนะครับ
ด้านบน
แล้วเราค่อยเปิดตัวนี้อีกทีหนึ่งโอเค สวยงามนี่ฮะ ห้องเก็บเครื่องมือก็ยังสวยอยู่นะครับ นะครับแล้วก็มีพรมกระดุมรู้สึกจะมีเครื่องเสียงด้วยนะ ซ้ายขวาเลยครับแล้วเบาะสองตัวหน้าเนี่ยก็คือดึงแล้วพับได้เดี๋ยวนี้อยู่สองคนนะเดี๋ยวพับไม่ทันสักหน่อยไหม โอ้โหนี่นิวนี่สุดยอดเลยนะบอกเลยว่า จริงๆสิ้นปีนี้พี่บอกเลยนะ ต้องมีประมาณ สามสี่ มัดนะฮะ
ทองเหรอพี่
ข้าวต้มครับข้าวต้มมัด จะได้แข็งแรงหน่อยนี่ครับ เพิ่มพื้นที่เก็บของได้อย่างกว้างขว้างกันเลยทีเดียวเฉียว ครับผม ไปห้องเครื่องดีกว่าสุดท้ายแล้ววันนี้รีวิวสามคันติดค้าง เอฟ ซี ไว้อีกเจ็ดคันนะครับผมบอกเลยว่านี่ฮะภาษีหกเก้าด้วย เบนซ์นะน้องนิวที่บอกว่าออกธนบุรีอะนะฮะรีคันหลักหมื่นบอกเลยว่า อยากให้เห็นจริงๆนะฮะเราอยากจะรีวิวทุกวันวันละยี่สิบสี่ชั่วโมงจริงแต่ว่า ด้วยสภาพอากาศกับลูกค้าที่เข้าหน้าร้านบางทีก็เยอะแยะไปหมดมีหน้าร้านด้วยหลังร้านด้วยนะครับรีวิวแทบจะไม่ทันแล้วนะครับอ่ะโอเคคันหน้าเดิมสติกเกอร์แผ่นเพจนะครับหม้อน้ำนี่ฮะแล้วก็แอบแต่งนิดๆนะครับสายหัวเทียก็เป็นสายไฟใหญ่ละไฟเดินสะดวกไม่มีปัญหานะครับคันนี้ลืมบอกไปว่าติด อาร์ บี จี ด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่สวยๆกันเลยทีเดียวเชียวไม่ชอบถอดออกได้เป็นถังโดนัทนะ ใช้อย่างประหยัดเลยนะครับผม แลมแหวว ถือว่าครบถ้วนมาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ Honda CR-V นะครับ Gen หนึ่งนะ สวยมากๆนะครับสายแคมปิ้งนี่คือไม่ควรพลาดนะ เพื่อนๆดูสิฮะแต่งมาขนาดนี้เพื่อนๆ แสนกว่าบาทนะครับดูทะเบียนซะก่อน ทะเบียนนี่ก็บอกเลยว่ามีสองหมื่นนะฮะให้ไปหมดเลยใจดีสุดๆคันนี้ไม่ควรพลาด เอฟ ซี จ๋า นะครับรับไปเลยแค่หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทเพื่อนๆ รับไปใช้เลยกับ CR-V นะครับปีสองพันแต่งมาขนาดนี้เจอล้อเจอกันชนหน้าหลังสแตนเลสเจอ rack หลังคาไหนจะป้ายทะเบียนผมหน้าบวกเป็นแปดหลังบวกเป็นเก้านะครับผลรวมก็เป็นสิบเจ็ด หนึ่งเจ็ดก็เป็นแปดอีกนะครับบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มคันนี้นะครับต้องรีบแล้วนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันนะจ๊ะนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับชื่อช่อง พี พี และกดดู Channel เนาะเป็นกำลังใจพวกเรานะครับเราจะได้มีกำลังใจทำรถสวยๆดีๆถูกมาฝาก เอฟ ซี กันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะแวะมารับชมรถกันที่เต็นท์กันได้นะจ๊ะมาลองขับกันได้หลังร้านเรากว้างขวางไม่หวงกันเลยนะจ๊ะขอบคุณครับสวัสดีครับ